การผลิตถั่วเขียวผิวมันการใส่ปุ๋ยให้น้ําและการดูแลร,รักษาการใส่ปุ๋ยรองพื้นก่อนปลูกด้วยปุ๋ยสูตร12-24-12อัตรา 20- 30กิโลกร,รัมต่อไร่แล้วพรวนดินกบก,การให้น้ํามี2กรณีคือกรณีไม่ให้น้ํา จะอาศัยความชื้นในดินจึงควรเตรียมดินให้ละเอียดและปลูกให้ลึก8-10เซนติเมตรกรณีให้น้ำให้น้ำทันทีหลังปลูกและทุก10-14วันอย่าให้ถั่วเขียวขาดน้ำในช่วงระยะออกดอกจนถึงติดฝักสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรสถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงานหมายเลขโทรศัพท์0 2 579 3930-1ศูนย์วิจัยพืชไร่ไชน่าหมายเลขโทรศัพท์056 405 080-1